การถ่ายรูปทำวีดีโอเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นเลยของการทำออนไลน์ นะครับ ถ้าเรามีความรู้ basic พื้นฐานนะครับ ของการถ่ายรูปถ่ายวีดีโอเนี่ย ก็จะสามารถทำให้เรา เป็นจุดต่อไปที่จะเริ่มทำช่อง ทำเพจเปิดบัญชีต่างๆไม่ว่าจะเป็นเปิดเฟซ เปิด YouTube เปิด IG วันนี้นะครับ จะมาแชร์ วิธีการ ติดตั้ง โหมดถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ในมือถือ เดี๋ยวจะเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าใครมีโทรศัพท์ เครื่องหนึ่งนะครับเอาไว้ดูไลฟ์ผม อีกเครื่องหนึ่งก็เอามาทำเวิร์กช็อปไปด้วยกันเลย นะครับ ถ้ามีเครื่องเดียวก็อาจจะเอาปากกากับสมุดจดได้นะครับ อันนี้เป็นความรู้ที่เวลาเราไปซื้อมือถือเนี่ย เราไม่มีความรู้ที่จะถามคนที่ขายมือถือเราเนี่ย บางทีเขาก็ไม่บอกหมด บางทีเราก็ไม่รู้โหมดว่าโหมดอะไรในมือถือ ที่จะถ่ายรูปตรงไหนกดตรงไหน ตั้งค่าตรงไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบนะครับใครมีมือถืออีกเครื่องหนึ่งก็เอาขึ้นมาเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับเปิดที่เมนู ถ่ายรูปนะครับเปิดขึ้นมาเลยครับอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เมนูถ่ายรูป ในเมนูเนี่ยครับ มันจะมีการตั้งค่า การถ่ายรูป กดที่ข้างล่างที่คำว่าถ่ายรูปนะครับกดหนึ่งที แล้วก็ ไปที่จุด3จุดข้างบนซ้ายนะครับกดไปทีหนึ่ง มันจะมีคำว่าฟันเฟือง เห็นไหมครับ อย่างนี้ครับฟันเฟือง อันนี้ผมขยายให้ กดฟันเฟืองไปนะครับ เห็นไหมครับเมนูเต็มเลย เดี๋ยวผมจะพาตั้งค่าเมนูตรงนี้นะครับ เมนูตรงนี้นะครับ เนื่องจากในทีวีเนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะครับผมก็ยกขึ้นมาให้เลย นะครับ มันอาจจะไม่ตรงกับโทรศัพท์ของคนแต่ละคนแต่รุ่นนะครับ ของซัมซุงของ หัวเว่ยของ เรียวมี หรือยี่ห้อต่างๆเนี่ยเมนูมันจะไม่ เหมือนกัน อันนี้จะเป็นระบบ Android นะครับ พอเรากดเข้าไปเนี่ย มันจะมีเมนูง่ายๆหนึ่งเมนูนะครับ ซึ่งเราไม่เคยใช้กันเลยก็คือ ภาพลายน้ำ ภาพของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็เลยต้องไล่หาอันดูนะครับ บางคนจะเป็นซัมซุงบางคนจะเป็นหัวเว่ยบางคนจะเป็นเรียวมีนะครับ ของผมที่เอามาสาธิตนี่เป็นของเรียวมี นะครับ เป็นของเรียวมี เรียวมี9 Pro นะครับ เมนูแรกที่ผมจะ สาธิตก็คือ ภาพลายน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับ ภาพลายน้ำมีไว้ทำไม เวลาเราไปถ่ายรูปเนี่ย มันจะมีโลโก้ของโทรศัพท์แล้วก็วันเวลา ให้บันทึกอยู่ในหน้า โทรศัพท์นะครับ พอเราเลื่อนไปข้างล่างเนี่ยมันจะมีให้บอกนะฮะ อุปกรณ์ ให้เราติ๊กให้เป็นสี นะครับ เดิมมันเปิดปิดอยู่แล้วก็ติ๊กให้มันเป็นสีเปิดไว้นะครับ แล้วก็มันมี ตำแหน่ง ขนาดของตัวหนังสือเราเอาใหญ่ไปเลยนะครับ แล้วก็ ตำแหน่ง จะให้อยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างเลือกได้นะครับ sample ให้อยู่ข้างบนนะแรก แล้วเราก็ออกมา ลองถ่ายรูปดูเดี๋ยวผมจะโชว์ผลงานนะครับ ขออนุญาตเซลฟี่นิดนึง พอถ่ายเสร็จผมก็จะโชว์ให้ดูนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเห็นไหมมันมีโลโก้ของยี่ห้อโทรศัพท์แล้วก็วันที่ปรากฏอยู่นะครับ อันนี้เราตั้งไว้ให้อยู่ข้างบนนะครับ กดที่รูปเหมือนเดิมแล้วก็ฟันเฟืองนะครับ เราอยากให้มาอยู่ข้างล่างเราก็กดตำแหน่งจากข้างบนเป็นข้างล่างอย่างนี้ แล้วเราก็ลองถ่ายดู เห็นไหมครับ โลโก้มันจะไปอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีวันที่ด้วย ของทุกยี่ห้อมี เขาเรียกว่าลายน้ำ นะครับ เราจะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้ถ้าเราไม่ต้องการเราก็แค่ไปลบมันออกแค่นั้นเองนะครับเพราะเราไม่เคยรู้เลย ก็เลยไม่เคยเข้าไปเล่นมันเลยแล้วเราก็ไม่เคยถามร้านที่เราซื้อมือถือกับ เวลาเราซื้อมือถือเราก็ไม่เคยถามเขาเลยว่าเล่นยังไงถูกไหม ผมก็มานั่งศึกษาเล่นเนี่ยมันมีฟังก์ชันที่น่าสนใจนะ แล้วก็น่าเล่น ทุกยี่ห้อมีนะครับลายน้ำ นะครับแต่เราไม่รู้เราก็ไม่ได้ติดตั้ง เวลาเราไม่อยากต้องการเราก็ปิดออก ปิดหมดเลย ลายน้ำก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมปิดเรียบร้อยแล้วนะครับฟังก์ชันนี้ใช้บันทึก วันเวลาที่เราไป เที่ยวอะไรพวกนี้ครับ เป็น memory ไปนะครับ เป็น มาดูย้อนหลังว่าเราไปที่นี่เมื่อไหร่เราจะได้รู้ว่า รูปนี้เราถ่าย เมื่อไหร่ จะถ่ายเอกสารเก็บไว้ก็บางทีเราไป ทำธุรกรรมอะไรพวกนี้เราถ่ายเก็บไว้มันจะมีไอตัว วันที่บันทึกเป็นหลักฐาน ต่อไปเราไป เมนูที่2 เมนูที่2เนี่ยเราอาจจะเห็นใน TikTok นะครับ ตาราง9ช่อง เนี่ยตรงนี้นะครับ ตาราง9ช่องเมนูที่2นะครับ ตาราง9ช่อง เลื่อนหาได้เลยครับตอนนี้กดคำว่าตารางนะครับมันจะมีคำว่าตาราง แล้วเราออกมาดูความเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับมันมีตารางเห็นไหมครับ มันอาจจะแสงมันจะเส้นเล็กหน่อยนึง ตาราง9ช่องนี้หมดสำหรับเวลา เราถ่ายรูปเนี่ย ต้องการให้หน้าคมชัดเนี่ยให้เราเอาหน้าเรา ไปอยู่ในเส้นทะแยงมุมตรงกลางนะครับ เป็นการโฟกัสให้หน้าเราคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับในการถ่ายรูปเน้นรูปหน้าเรา นะครับเน้นวัตถุ มีโหมดตั้งเวลา อยู่ ข้างๆขนาดของภาพ1:1ผมก็เคยทำคลิปลง นะครับวิธีการถ่ายรูปตัวเองด้วยการ ตั้งเวลานะครับ ก็ ไปดูย้อนหลังได้ โหมดถ่ายรูปจบแล้วต่อไปเป็นโหมดถ่ายวีดีโอนะครับ ทุกวันนี้โหมดถ่ายวีดีโอเนี่ยสำคัญมากที่คำว่าวิดีโอนะครับของแต่ละคนตรงหน้าวิดีโอเนี่ยข้างบนตรงนี้นะข้างบนนะ ของโทรศัพท์ของ ที่ไม่ใช่ของผมนะ ของคนอื่นๆนะ มันจะมี ขนาด ความกว้างความยาวของวิดีโอ 1:1 4:3 16:9 9:16 จริงๆแล้วเราใช้แค่ 16:9 กับ 9:16 เนี่ย เราไม่ใช้ Full นะครับ เพราะว่าเวลาไปตัดต่อเนี่ยจะมีปัญหาในแอปนะครับ ก็คือพลิกมาเป็นอย่างนี้นะถ้าเราจะทำ YouTube นะ อันนี้ TikTok นะ อันนี้ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะ สลับ ตรงข้างๆเนี่ย สลับหน้าหลังเป็นกันเนาะ อ่ะต่อครับ เรื่องของวิดีโอนะครับ มันมีขนาดที่เราต้องใช้ก็คือ 16:9 กับ 90:16 Full เนี่ยเราไม่ใช้นะครับ มีแค่2ตัวนี้เอง ส่วนเวลาจะเรียกเป็น Full HD หรือว่า SD เนี่ย มันจะไปให้เลือกกันที่ เมนูของแอปที่ตัดต่อ นะครับ อย่างให้มันคมชัดที่สุดก็เป็น Full HD แต่เวลามันรันในมือถือมันจะช้า แต่ภาพมันจะชัด ถ้าอยากเป็น SD ธรรมดาก็คือ 720 ภาพมันจะไม่ชัด เวลาไปดูในจอคอมพิวเตอร์มันจะไม่ชัด ถ้า Full HD มันจะชัดทั้งมือถือทั้งคอมพิวเตอร์ มันมีเทคนิคมากมายนะครับ เวลาคนไปลงวิดีโอเนี่ยเขาบอกลงในมือถือลงมือถือ อัดวิดีโอแล้วไป save ลงในไลน์แล้วก็ไปดูดจากไลน์ลงมาเพื่ออัดวิดีโอ ความละเอียดมันถูกไลน์บีบอัด ก็อัดไปเวลาอัดออกมา คุณภาพของวิดีโอมันก็ไม่คมชัด เราต้องอัดจาก วิดีโอที่อยู่ในเครื่องเท่านั้น ถ่ายวิดีโอเสร็จปุ๊บ จะเอาเข้ามาตัดต่อในคอมพิวเตอร์ในโน้ตบุ๊กทำยังไง เดี๋ยวนี้มันมี ไอ้ที่จ้ำตูดคล้ายๆ thumb drive อะ save ข้อมูลเหมือน SD card ครับ เดี๋ยวนี้มันมีขายแล้ว แล้วมันมีการแบบ มันเป็นพอร์ต USB เสียบเข้าไป แล้วเราสามารถ ให้มันมา save ในนี้ได้ move จาก SD card มาอยู่ในนี้ได้ แล้วเอาตัวนี้ดึงออกมาไปเสียบอีกเครื่องหนึ่งแล้วก็ดูด เดี๋ยวนี้มันมีขาย การที่จะให้วิดีโอคมชัดไม่ว่าจะในมือถือ หรือในคอมพิวเตอร์นะครับ เราจะใช้มือถือที่เรามี TikTok อยู่ ถ่ายวีดีโอ ให้มันลงในเครื่อง ไปที่ SD card นะครับ แล้วเราก็โหลด จากในเครื่อง ที่มีโปรแกรมตัดต่อในเครื่องเดียวกัน ตัดเสร็จปุ๊บโยนเข้า TikTok ไปเลย หรือว่าโยนเข้าแพลตฟอร์มนั้นๆไปเลยวิดีโอ ต้องการความคมชัดเนี่ย เราไม่สนใจนะ1ต่อ1 4ต่อ3เราสนใจแค่9ต่อ16กับ16ต่อ9คือแนวตั้ง ก็คือ TikTok หรือว่า Shorts หรือว่า Reel แนวนอน เป็นวิดีโอยาว เป็นแนวนอนสำหรับเพจสำหรับ YouTube นะครับ ส่วน IG Reel ของ IG เนี่ย9ต่อ6เมนูหลักๆก็มีประมาณนี้นะ